สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายนิวไปซื้อของมาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เบิด สามสิบสอง ดอลจุดหกสิบหก เซนต์เงินดอลลาร์แคนาดาเด้อพี่น้องจ๋ามาเบิงเอามาให้เบิงบ่ครบดอกมันมีอย่างเนี้ยกล้วยหอมพี่น้องซื้อกล้วยไม่คือเก่าแล้วหน่วยงามงามยายนิวกับสะออนตะกล้วยนี่ล่ะบ่ค่อยกินดอกถึงมักซื้อแล้วกัน อันนี้ผักเขาเอิ้น celery เนาะฝรั่งเอิ้น celery ผัก celery ฝรั่ง แล้วก็ถั่วพี่น้องซื้อถั่วมากินกับอันสลัด สิหัดกินถั่วกับสลัดละแล้วก็อันไอสลัด dressing พี่น้อง น้ำสลัด กาแฟอันของสตาร์บัคพี่น้องจ้าแล้วก็นมอันนี้มากินกับอันชากาแฟแซ่บๆเด้อพี่น้องนมอันยี่ห้อนี่ยายนิวซื้อมาสี่กล่องแต่ว่าให้เบิ่งสองกล่องพี่น้องกล่องละอันห้าดอลกว่าเพิ่นเด้อพี่น้องหกดอลกว่าถ้ามันบ่ลดราคาน่ะ แล้วก็ไอ้น้ำหวานมากินกับอันแพนเค้กพี่น้อง blueberry syrup น้ำหวาน กินกับขนมแพนเค้กถ่ายสั้นๆให้เบิ่งซื่อเนี่ยพี่น้องพอได้มีวิดีโอยาวลงน้ำมู โอเคจ้า แค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย